สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาหวยดาวโจนส์ มาจุดธูปให้นะคะ ขอหวยดาวโจนส์นะคะวันนี้ เรามาดูกันนะคะเห็นแล้วนะเลขอะไร เราว่าทุกคนเห็นแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะคะสี่นาทีเองนะ เราจะมาบอกให้นะคะ เลขดาวโจนส์คืนนี้ นะคะตามนี้เลย สายรูดสายลาก เจอมาแล้วเห็นมาแล้ว กับตาใช่ไหมคะ เราเห็นแล้วนะทุกคนเห็นกันหรือยัง เห็นแล้ว เต็มๆเลยนะคะสอง สาม นะคะ เห็นแล้วนะสองสาม เราเห็นแล้วนะคะ เราเห็นมาแล้ว ตัวที่สามกำลังจะโผล่แล้วนะคะ ตัวที่สามกำลังจะโผล่แล้ว มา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  มาดูช่วยกันนะคะมาดูช่วยกัน สายรูดก็รูดไปเลยนะคะสามกับสอง ฟันตัวเดียววันนี้เราฟันให้สามนะคะชัดเจนเลขสาม ฟันสามรองสองนะคะ ตัวนี้ฟันสามรองสองนะคะ สายเจาะเดี๋ยวเราทำ เลขเจาะไว้ให้นะคะ อย่าลืมนะคะอย่ากดเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ ดูกันให้จบนะคะ นะแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกัน แต่เราเห็นมาแล้วตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้วนะคะ โผล่มาแล้วเหมือนกับจะมี เลขไม่เลขศูนย์ก็เลขหกนะคะคล้ายๆไม่เลขศูนย์ก็เลขหกนะคะตัวนี้ นะ ถ้างั้นก็เอาตัวนี้ไปเลยสองสามหก จับกันเอานะคะ สองหกสามหก สองหกสามหกนะคะ สองหกสามหก แล้วก็หกสามนะคะ กลับหัวกลับหางกันเอานะคะ ถ้ามาสามเก้าหรือมามา สองเก้าอย่างเงี้ยก็ถูกนะคะเลขเรามันจะ ชอบกลับหัวหนีเรานะคะ ไม่กลับหัวนี้กลับ หัวลง เลขหกเลขเก้าตัวเดียวกัน อีกตัวหนึ่งที่ ทุกคนต้องอย่าลืม สามกับแปด แปดกับสาม หนึ่งเท่ากับเจ็ดเราเขียนไว้ให้แล้วนะคะ เลขเราจะเป็นอย่างนี้สามเท่ากับแปด หนึ่งเท่ากับเจ็ดเลขเดียวกันหกเท่ากับเก้า นะคะแค่นี้เอง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแปดหกก็ได้ เดี๋ยวเราจะเขียนให้นะคะ เราจะเขียนเจาะให้ดูกันเลยว่า มันน่าจะมาเลขนี้แหละสามตัวก็สองสามหกสองสามเก้าตามนี้เลยนะคะ เราเห็นอย่างนี้ทุกคนเห็น ยังไงนะคะ